พวกกูไม่อยู่แล้วดีกว่า
อ้าวขึ้นมาได้ไงวะต้า what the fuck how
มันเดินขึ้นมาได้เว้ย
ระวัง ว้า ไม่ลงไม่โหลด
เอ้ย
กูไม่เออตามไปไหน ไอ้เหี้ย เหลือหายไปเลยสัตว์เอ้ย
ทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่รู้แต่ตาไม่ตายแล้ว
แน่นอนอ่ะ
เอมันกันอะเพื่อนมาเล่น sniper อยู่แล้วมาก
รีบกดแล้วต้าเพราะผมอ่ะกำลังจะกลายเป็น The Bomb
I am the bomb เฮ้ย
เอาหายไปไหนหมดวะโอเค
คุณตกลงมาแล้ว
There's something inside you
ไอ้เชี่ยฝั่งนู้นเขาชิวเนาะ ฝั่งเราอะ
เฮ้ยอะไรเกิดเหี้ยอะไรขึ้น กูเผลอไปเหยียบต้นทุเรียนเหรอไอ้สัตว์
ใช่ชนขับรถชนต้นทะเบียนระเบิดตาย
บร กูไม่เห็น กูไม่เห็น
แล้วผมไม่ได้สูงอะ
นั่นแหละน่ารักที่สุดไอ้เหี้ย บอกไม่ได้ด้วย
เงยหน้าสูง
บอกไม่ได้ด้วยประเด็น
แล้วเมื่อกี้ผมเจ็บพี่ลอยวะ
ฮะลอยดิสถานที่หรือเปล่า
ขอพับบิกปะ
ได้หมด
เออชิบหายละ
เรียบร้อยเสร็จกูไอ้เหี้ย
ดอยแล้ว
เสร็จกูไอ้เหี้ย ยังไงมัน
มันกลับมาเป็น ผู้เล่น Helldivers เวล20ใหม่ครั้ง เออ
นี่เติมเลือดให้ได้
เอ้ย
เติมเลือดให้ด้วยนี่ครบสูตรหมอ
เอ้ย
<laughs> เติมเลือดให้กู อะไรนะ ขึ้นผิดทางวะต้องขึ้นอีกฝั่งนึง ต้องแบ็กสปีด อ้าว what the fuck ได้ไงก่อน
แล้วแม่งก็นั่งกินกันเยอะอย่างเงี้ยไอสัตว์บล็อกบิดแล้วไปได้แล้วไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้แล้วเปิดคอนเทนเนอร์ด้วยปืนเหี้ยนี่ไม่ได้ด้วยโคตรไร้สาระเลยสัตว์
ไอ้พาร์ทมามันเปิดได้ที่ไหนผมเองก็ไม่มี
อยู่ไหนวะ
ไอ้ผมมี
เออ
อะไร position
ปิวไอ้เหี้ย
ใช่ position เปิดคอนเทนเนอร์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชกไม่เห็นตาย
อู้ไหนบอกช่วงไปตายผมตุ้มหัวแตกเลยเหี้ย แอดแอร์แอดแอร์
L jump to the Yellow Bar system.
เห็นไหมมันอ่านว่าเยอะแล้วว่ะ
The Yellow Bar.
เยอรมัน
เออมันไม่ได้อ่านกาลิเวเฮียกูเศร้าอะ
มันเขียนไว้กาเลแวร์ไม่ใช่เหรอ
แต่มันอ่านเยอะแล้วว่ะ
The Yellow Bar jump complete.
ภาษาถิ่นไหม
ภาษาเยอรมันไม่อ่านเยอรมันมันจะอ่านเยอรมันเหมือนกันเลย
Mission coordinates locked.
ว่าแต่ว่า
โอ้ my god ใส่ไปเลยอุ้ยเฮีย Overseer Overseer เป็นกลุ่มเลยสัสเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โอเซียอย่ายุ่งกับกูอยู่
เอาเว้ย
มันถอยแหละ
โอ้ยเฮียตัวปิวเลยสัสป้ากูก็ปิวเหมือนกัน เฮ้ยดาปามดาปามดาปาม
ไอ้เหี้ยเงาปลาไปสัตว์
โอ้ โอ้ย
โอ้
แม่ง
โอ้
ลงทับรถพอดีสัตว์ ระเบิดตู้มเลย
ไอ้เหี้ยเลย
ไปมาไอ้เหี้ย
โอ้
โลกมันแตกได้แค่หลอดมันยังบั๊กอยู่
โอ้
เฮ้ยกูต้องยิงหลายๆนัดอ่ะ
เอออ่า เอ้ยระเบิด
มาจากไหนกันเยอะแยะวะ ทำไมขามันแหงหมดเลยวะเนี่ยว่าแต่ฟักมันไม่ใส่กางเกงอ่ะ มิกกี้เหรอ มิกกี้ Overseer
อ๋อป้อมแกลลิงมาโคตรคอนเทนต์เลยนะไม่พี่
ว้า เป็นไงคอนเทนต์ป่ะคอนเทนต์ป่ะเฮีย
คอนเทนต์ว่ะเรียบร้อยแม่งโดนป้อมยิง
ผมช่วยต้าเลยนะเว้ยตะเกียผมรู้ไงว่าป้อมมันจะหันมายิงต้าผมก็เลยแบบ
กูว่าไม่ใช่
โคตรกลัวเลยสัส
โอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ใช่แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไปไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตึกทั้งหลายแหล่เนี่ยแม่งทำได้
โอ้โอ้
เทคโนโลยีสเปอร์นะ
เทคโนโลยี
ไอ้เหี้ยขึ้นช้าชิบหายเลยสัตว์เออ
อุ้ย แล้วทำไมกูรอด
เฮ้ยกูยังรอด
กูก็รอดวะ
เออกูยังรอดเท้า
นี่ผมมี challenge ให้พวกคุณทำ
มันก็คือ
โคตรเร็วคือสวีทอะ
เฮ้ย เดี๋ยวลงไปใครแตะบอลลิตใครตัวไม่แตกขอรับไปเลย1
เหี้ยแล้ว
ล้านดอลเฮียอะไรอย่าง
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์กูไม่ได้ใช้ชุดกันระเบิดไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วตัว
เอ้ยไม่ได้แล้วครับ
แต่ตัวกูก็ระเบิดดิพี่
ไม่ทันแล้วนะครับคุณเข้ามาแล้ว
มาอยู่
เอ้ย
นี่ผมแตะ
แล้ว
monolith ให้ดู
ไหน
มองเลยมองเลยกูแตะ monolith เลย
ไหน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 
ดูดูดู ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้อ
ตายคู่ไอ้เหี้ย โอ้มันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้
อ๋อ ไม่หรอกตะกี้ผม Stimpak เออ เฮ้ยกูมือกูมือกูมือกูเดินไม่ถูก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 
เรียกเรียกดิพี่ตายหาหมดเลย
ปุ่มมันสลับกันไอ้เหี้ย ปุ่มมันสลับกันผมกดไปหน้าแม่งโดนถอยหลังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอาด้วยอยู่กับคนเธอด้วยเหรอ
เออเหี้ยมาก what the fuck เนี่ยเราไปทดสอบกันว่าใครแบบแม่ง
Orbit synchronized.
เหี้ยอะไรวะ เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ เพื่อนมึงเชื่อปะกูแอบอยู่แล้วมันจะหากูไม่เจอ หลบแล้วได้หลบแล้วได้ เลย นอนนอนนอนกดนอนกดนอนเออ
ตรงนี้เราต้องแอบอีกนานแค่ไหนวะ
จนกว่าธงจะขึ้นเสร็จอะ เห็นไหมมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไอ้ ไม่
มันไม่เห็นไอ้เหี้ย ไปแล้วไปแล้วเออซอมบี้เออซอมบี้ซอมบี้กูไม่รู้วะ ซอมบี้กูไม่รู้วะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว
ไอ้ มันเห็นไอ้เทคโนโลยี Super Earth เนี่ย
ดูดิดูกระโปรงแห่ง Super Earth อะ
ผมสู้
เนี่ยมึงมาดูดิมึงดูดีไซน์มันอะกระโปรงแห่ง Super Earth อะ
แล้วทำไมมันถัดมาไอ้ช่อย
มึงดูคอมมานโดสตึงกู
โอ
เป็นไง้ กูยิงไปทีนึงระเบิดเป็นนิวเคลียร์เลยสัตว์ เอาเราก็เพิ่งเรียกของมาไอ้สัตว์ เดี๋ยว
Hellpods primed.
แต่ละคน
ทำตัวที่อะไรกันเนี่ย
Hellpod launch suspended.
ใครจะได้เข้า Hellpod โอเคไอ้เหี้ย ไม่ต้องไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
ขาหลุดเลยวะอุ้ยไอ้เหี้ยขามันทับหัวผมไอ้สัตว์กูแตก
มึงเห็นดิฟกูปะ
ไหน
เลดดิฟกูไหนเนี่ย
เฉย ก็โอเค นี่เดี๋ยวกูให้เล่นดิฟ
ได้ขอดู
ดิฟนี้ผมตั้งชื่อว่า โซเลนวาลอร์
ครับไอ้เหี้ย ครับไอ้เหี้ยมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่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 เห็นนี่ไหม
ครับผม อ่ะฮะ
ของใครไอ้เหี้ย
กูหยิบมาจากยานมึงอะ
ไอ้เหี้ยขโมยยานงมไปทั้งลำเลยสัส
แน่นอนไม่เหลือนะ ไปอ่ะ
ยังไม่โดนไอ้สัตว์
ไปอ่ะ ไปอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยคนโง่
เฮียไม่โดนเฮียเลย artillery ขาดท่อนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยโดนยิงสวย ไอ้เหี้ยกลายเป็นโกโจเลยไอ้สัตว์
กูขาดท่อนเลย
เมื่อกลายเป็นโกโจเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่ตายอะ
กูโดนอะไรวะกูโดนเพื่อนยิงแน่เลยกู
อุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาตรอดูเลยไอ้ดีสี่อะรอดูเลย
ไอ้เหี้ย
อุกกาบาตไอ้เหี้ย